MotorBee Slow Life Indy สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันแล้วก็ผม MotorBee นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ ผม unbox พอดีว่าต้องเช็คสภาพสินค้าก่อนนะครับ พอดีสั่งคิ้วรถมานะครับ เป็นคิ้วโตโยต้านะครับ ก็เดี๋ยว รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ราคา500นะครับผม เป็นคิ้วรถ4ประตูนะ ผมมาใส่กับVIGOผม นะพอดีอันเก่ามันไม่มีละหมดสภาพละ เลยสั่งอันใหม่มา ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง กล่องใหญ่มาเริ่มเทิมครับ โอ้ย 1,500 4ประตูมีกาวพร้อม โอเค นะครับ ผมว่าละเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันนะฮะ หลังจากที่ผมนั้นได้ทำการแกะในเรื่องของพัสดุภัณฑ์ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอา แกะดูเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจออกเพียงแค่ unbox แกะกล่องออกเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาตัวกล่องของน้องเขาที่เขาส่งมาให้พัสดุภัณฑ์ใหญ่มากครับ ชิ้นในก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม เนี่ยกระดาษสมุไรอะไรด้วยนะครับ นี่หน้าตาคิ้ว จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ บับเบิ้ลห่อหนาดีมาก ต้องเน้นย้ำนะครับวันนี้คือราคาแค่500 บาทนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็แกะ กันตะบี้ตะบันนะฮะ ใครดูไว้นะครับ นี่คือการรีวิว คิ้วหรือกันสาดกระจกรถนะครับผมของโตโยต้านะครับ VIGO นะครับตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมาเนี่ย นะครับจนถึงปี 2011 หรือ 12จำไม่ได้ที่ ห่อแบบหนามากครับผู้ชมคือแบบ ดูความหนา นี่กี่ชิ้นนะ โปงลางโปงลางไม่ใช่ มาแล้วนะฮะตับที่ไม่ใช่นะฮะ นี่คือคิ้วครับ คิ้วกระจกรถในราคาเพียงแค่500 บาท ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ข้างในเป็นกาว 3M นะครับ นี่เป็นของ VIGO นะครับ double cab เขาเรียกกันอย่างนี้นะฮะ คิ้วครับคิ้ว ไม่ขี้เหร่เลยไม่โก้งก้างเลย แต่ดูแบบอ่อนๆนิดหนึ่ง ความบางนะครับ ผมว่ามาประมาณสัก 1.5 มิลลิเมตรประมาณนี้นะครับกะด้วยสายตานะครับ ไม่เป็นกาว 3M นะครับไม่ได้ขี้เหร่ แม้แต่เป็นพลาสติกที่แบบมันยังเหนียวอยู่ อ่อนแต่เหนียวเข้าใจไหมครับ อันนี้ double cab ครับ เขาจะมีคำว่า use for VIGO นะฮะเป็น VIGO ตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปี 2011 ผมจำผิดไหมก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเหมือนกับ VIGO Champ ออกปี 2012 หรือว่าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็บอกผมได้ผมไม่ได้แม่นเรื่องตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับคิ้ว อันนี้เป็นประตูหลังมาแล้ว1ชิ้น ท่านชมนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งของผมนะครับผมและช่วงนี้ฝนตกด้วย ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมในการติดตั้งคิ้วหรือว่ากันสาด ตัวประตูหรือว่ากระจกเนี่ยแหละนะฮะขั้นตอนแรกก็ทำความสะอาดพื้นนะครับไม่ให้มีคราบน้ำคราบกาวคราบฝุ่นอะไร นะครับให้มีน้อยหรือว่าไม่ต้องมีเลยก็ดี นะครับเพื่อให้เทปไอ้กาวที่เราแปะไปเนี่ยให้มันอยู่ได้นานนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าดีเลยแหละนะฮะสำหรับคิ้วหรือว่ากันสาดที่ผมสั่งมาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้แบบแพงเวอร์วังแต่คือกาวที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นกาว 3M สีแดงอย่างเหนียวเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเคยไปเห็นหลายๆคนเคยสั่งซื้อมาก็ อาการคือว่ากาวน่ะที่ซื้อมานั้นมันนิ่มแปะและไม่แน่นไม่มีคุณภาพ นะครับแต่นี่ก็ได้กาวที่มีคุณภาพนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ทำการในเรื่องของเอาตัวคิ้วเนี่ยแปะข้างหน้าก่อนนะครับ มาทาบดู นะครับพอทาบเรียบร้อยแล้วก็แปะเข้าไปเลย ในตัวร่องเนี่ยมันมีองศาของเขาเนี่ย เขาทำมาเพื่อรถรุ่นนี้โดยตรง นะครับก็แปะ ได้ง่ายไม่ยากครับแค่กะให้ดีๆแค่นั้นแหละฮะ กะจากหน้าไปหลังหรือจากหลังจากหน้าไปแต่ผมทาบจากหลัง ทางหลังคิ้วเนี่ยเอาไปข้างหน้า จะ แปะง่ายและตรงกว่านะครับผม พอหลังแปะ4ประตูเสร็จก็จบเป็นอันเสร็จสิ้นแปะไม่ยากครับไม่ใช่เรื่องยากเลยพอเราลอกกาวสองหน้าออกเสร็จเนี่ยเราก็แค่กดย้ำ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 เพื่อให้มันแบบติดแน่นนะครับจะแปะแล้วก็จบเลยไม่ใช่นะครับส่องข้างใต้คิ้วดูนะครับว่ามันมีแสงแดดส่องเข้ามาไหมก็พยายามกดย้ำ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  นะครับคิ้วตัวนี้มันเป็นคิ้วที่ไม่ได้แข็งมันอ่อน และมันดูเหนียวนะครับผมราคา500นะส่วนใครสนใจนะครับผมอยากได้ลิงก์ร้านค้าสั่งตามผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กาวที่เขาให้มาผมลองไปขี่แล้วนะครับลองไปเทสเรียบร้อยแล้วไม่หลุดนะฮะแต่เพียงแค่ว่าท่านจะติดตั้งควรทำความสะอาดเตรียมพื้นผิวที่จะแปะกาวสองหน้าให้ดี พอแปะเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้เลยนะครับกดย้ำๆอย่างที่ผมบอกแหละนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมเข้ามาแล้วก็ช่วยกันฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผม MotorBee ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สั้นๆรีวิวคิ้วหรือว่าหลายคนจะเรียกว่ากันสาดก็ได้นะครับ ผมก็เรียกคิ้วตามเพื่อนๆนะฮะในกลุ่มรถ นะฮะบางคนบางร้านเขาบอกว่ากันสาดนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังงงๆนะฮะ นะก็คงมีเรื่องราวเท่านี้นะครับ MotorBee สวัสดีครับ